สวัสดีครับมาพบกับช่องอ้ายกะปอมกลิ่นไออีสานครับ
วันนี้เราจะพากันมาเที่ยวที่ตลาดน้ำ
สามวังครับ
ที่ไหน
ที่พนัสครับ
จังหวัดชลบุรี
ไปเดี๋ยวไปดูกัน อันนี้จะเป็นซุ้มทางเข้านะครับ ส่วนด้านหน้าของตลาดสามวัง
วันนี้วันที่อะไรนะวันที่6 พฤศจิกายนตลาดเปิดแล้วแต่คนไม่ค่อยเยอะ
ตอนนี้คนก็ไม่ค่อยเยอะนะครับเป็นจุด อันนี้เป็นจุดคัดกรองทางด้านหน้าของตลาดครับ
เอารับโชคครับ ให้ดูก่อนครับข้างล่าง
นวด เจอร้านแล้วครับ นี่เป็นร้านกาแฟ
เพื่อนที่ถามมาจากแสงมากยังเห็นว่าในติ๊กต็อกให้ ดาก็อีสานนะคะ
ไปนั่งถ่าก่อนบอก นั่งใส่ยังใส่
เดี๋ยววันนี้เราจะไปหาที่นั่ง
มันดับบ่เป็นยังแม่นบ่ เขาบ่ได้
ตรงนี้เข้าไปไหมคะ
เขาบ่ได้เขาล็อกไว้นั่น
อันนี้ไม่ให้เข้าเหรอคะ
เดินอ้อมนิดนึงนะคะ เอาต้นไม้มา
ต้องอ้อมไปไหนอ่ะ อ๋อ
โอ้โห
ต้องดูให้ครบทุกร้าน ไปหาที่นั่งก่อน
ป่ะ
ระบบ
ไหนปิดก่อน
ไปทุกคนค่ะ
ใช่ไอ้นะ ตอนนี้เราอยู่ตลาดสามวังพนัสนิคมนะครับ ไปดูบรรยากาศกัน ริมน้ำ ของกินเยอะมากนะครับ
ตอนนี้เรากำลังไปหาที่นั่งนะครับ เช่าถ่ายก่อน